คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนทำสิ่งใดก็สมหวังไปเสมอ สมหวังไปตลอด หรือคุณเคยคิดไหมว่าการ manifest ตัวเองเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่เรื่องลวง มีคนคนหนึ่งเขาเริ่มต้นจากศูนย์ เพียงเพราะเขาเชื่อมั่นในพลังของการ manifest ตัวเอง ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล และคุณก็อาจจะเป็นคนต่อไป มีเรื่องเล่า ชายชื่อโต้งเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งธรรมดา ที่เกิดมาจากชีวิตครอบครัวจนๆ พ่อแม่ของเขาเป็นเกษตรกร ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีเงินทุน และไม่มี connection ทางธุรกิจ เขาเติบโตมาพร้อมคำพูดที่ว่า คนจนอย่างเราเราจะไปเป็นเศรษฐีได้ยังไง แต่ลึกๆแล้วโต้งไม่เชื่อ เขาเชื่อว่าชีวิตของคนเราเปลี่ยนได้ ถ้ากล้าฝันกล้าลงมือทำ โต้งเริ่มศึกษาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อ่านหนังสือ ดูคลิปสัมมนา และนั่งเฝ้าสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จ แตกต่างจากคนทั่วไปยังไง และเขาทำอะไร แต่ปัญหาก็คือ โต้งไม่มีเงินที่จะลงทุน ไม่มีเงินทุนเลย แต่สุดท้ายสิ่งที่เรียกว่า manifest เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เขาเริ่มฝึกการ manifest ตัวเอง เขาเขียนเป้าหมายของตัวเองลงในสมุดทุกวัน ฉันจะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ และมีเงินทรัพย์สินมูลค่าหลายล้านบาท ทุกเช้าก่อนนอน เขาจะหลับตาจินตนาการถึงสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ในอนาคต มีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่อิสระ เขาทำเหมือนว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ เขาเป็นเศรษฐีแล้วจริงๆ แม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นกับเขาเลย วันหนึ่งเขาได้เจอผืนดินเล็กๆที่มีศักยภาพ แต่เขาไม่มีเงินซื้อ แทนที่เขาจะยอมแพ้ เขากลับใช้พลังแห่งการ manifest ลงมือทำมันทันที เขาหา partner ที่เจรจากับนักลงทุน เขาเสนอไอเดียให้เจ้าของที่ดินช่วยออกทุน แลกกับส่วนแบ่งของกำไร เขาใช้ความรู้ที่เรียนมาลงมือทำและทำมากกว่าคนอื่นๆ และแล้วมันก็ได้ผล โครงการของเขาสำเร็จ เขาได้กำไรหลายแสนบาท จากนั้นเขาก็ใช้เงินก้อนนั้นไป reinvest ลงทุนต่อ โครงการที่สองที่สามก็ตามมา แต่แล้วก็มีอุปสรรค เมื่อช่วงหนึ่งเขาเจอปัญหาทางด้านการเงินจนเกือบหมดตัว โครงการโครงการหนึ่งถูกยกเลิกเพราะเศรษฐกิจถดถอย คนรอบข้างบอกให้เขาหยุดและหันกลับไปทำงานประจำ แต่โตงไม่เชื่อแบบนั้น เขาไม่ยอมถอย เขากลับใช้พลังแห่งการ manifest ให้มากขึ้นกว่าเดิม เขาโฟกัสทุกโอกาสแทนที่จะโฟกัสปัญหา เขาเชื่อว่าทุกอุปสรรคเป็นแค่บททดสอบ เขาลงมือทำและแก้ไขปัญหาอย่างไม่ยอมแพ้ สุดท้ายทุกอย่างก็พลิกกลับมา ภายหลัง สิบ ปีผ่านไป โต้งกลายเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าหลายล้านบาท เขามีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่เขาฝันถึงมาตลอด จากคนที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ตัวเอง ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นและพลังความคิด คุณคือสิ่งที่คุณเชื่อ โต้งพิสูจน์แล้วว่า พลังการ manifest ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ถ้าคุณเชื่อพลังแห่งการ manifest ตัวเอง ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนโต้ง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Mindset Skill Set เราจะมาพัฒนาทักษะพัฒนาความคิดเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ